ครับสวัสดีมนุษย์โลกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ไพ่ยิปซีครับผมทำได้หลายอย่าง วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ถอดรหัสหรือถอดความหมายนะครับ ของคนที่เกิดเอ้ยไม่ใช่ของคนที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ วันนี้วันที่สิบ ทับสี่ ทับ หก หก พระจันทร์เสี้ยว เฉยอะวันจันทร์ อ่ะด้วยเลขนี้นะครับอ่าเรามาดูกันถอดความหมายครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สาม สาม เจ็ด อ่านะครับ เป็น เบอร์ที่ผมดูให้ลูกค้าล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ โดยปกติอะผมดูดูไพ่ยิปซีผมก็ ผมก็ดูเบอร์โทรศัพท์ให้ทุกคนแหละครับ หรือว่า ใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับอยากให้ผมดูเบอร์ให้ก็ ส่งมาได้นะครับในข้อความ แล้วผมก็อาจจะแปลให้ ให้มันกระชับกระชับ ง่ายที่สุดเพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่ายไว ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเบอร์โทรมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงนะครับมันส่งผลจริงครับอ่ะนะครับ เป็นเบอร์ของผู้หญิงนะครับ ที่ท่านให้เห็นเด่นๆเนี่ยเห็นไหมครับเลขเจ็ด เลขเจ็ด ขึ้นสามตัวเนี้ย เป็นรหัสประเทศรหัสเมืองรหัสอะไรก็ช่างมันเถอะ ผมจะไม่ถือว่ามันมีผลนะครับ แต่ตำราอื่นเขาเอานี่นะตำราอื่นก็มีหลายตำราคือ การดูเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้มันมีหลายตำรามากนะครับคุณดูที่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน อันไหนที่มันใช่มันตรงถูก เรียกว่าถูกจริตเอ้ย เลขมันจะเห็นปะเลขมันจะซ้ำๆกันนะครับผมไม่เอาสามตัวหน้านะนี่คือตัวที่หนึ่งเลยหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดมันเป็นเลขโจรอ่า โจร หรือคนที่จริงจัง คนจริงจังกับชีวิตนะครับคนที่อ่า อึด ทน สู้ ตรง แรงใช่หมดเยอะจริงอะเบอร์เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ขึ้นหน้าสุดท้ายผมจะดูให้ดูตัวเป็นคู่นะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดส่งผลอะไรครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า หรือเก้าเจ็ด ส่งผลให้เป็นคนที่ เลขเจ็ด เป็นขาลุย ตรงไปตรงมาเลขเก้าเป็นสิ่งของสิ่งสิ่งที่มองไม่เห็นสื่อสัมผัสก็ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ มีทุกกฎกูกูแบบแหกได้ทุกกฎอ่ะกูไม่ทำตามใครทั้งนั้นอ่ะกูจะทำตามของกูอ่ะเออผู้ที่ดำรงตนอยู่เหนือกฎทุกกฎเกณฑ์ของโลกนี้ที่เขาทำกันนะที่เขาใช้กันนะกูจะไม่เหมือนกูไม่ชอบเหมือนใครเออประมาณนั้นนะครับคนเลขเจ็ด เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่า เบอร์ผมก็คือด้วยเจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับ ก็ดูผมมาแล้วกันว่าเป็นยังไง <laughs> ไม่เกี่ยวกับบ้าหรือไม่บ้านะเออเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่เป็นคนที่ กล้าที่จะถกเถียงกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่อะไรทั้งนั้นเพราะ กูเป็นตัวของตัวเองสุดๆคู่ต่อมานะครับหนึ่งเก้า อ่าแล้วมันก็จะมาพ่วงเก้าหนึ่งอีกหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งเนี่ย มันจะความหมายคล้ายกันนะครับความหมายเหมือนกันเลยแหละไม่ต้องคล้ายหรอกมันเหมือนกันเลยถึงจะสลับหน้าสลับหลังกัน แปลว่าอะไรครับความโดดเด่น อ่า บุคคลคนนี้เป็นคนโดดเด่นหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งเนี่ยพวกมีชื่อเสียงก็ใช้นะส่วนมากคนมีชื่อเสียงจะมีเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เลขดาราศิลปินผู้โด่งดังก็ไม่เสมอไปนะครับแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือความโดดเด่นชัดเจนนะครับเลขหนึ่งคือ ดาวอาทิตย์นะครับชัดเจนไหมล่ะ ร้อนไส้แตกไส้แลบกันขนาดนี้ชัดเจนไหมล่ะว่ามันแรงนะครับมาเจอเลขเก้าอ่าเลขเก้าคือมีความสามารถพิเศษอ่ะโดยอัตโนมัติโดยที่เป็นตัวตนของเขาเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้เขาจะโดดเด่นอ่าเขาทำอาชีพ นี่ไง เพนเล็บเนี่ย <laughs> โดนมันเล่นซะ ครับเขาจะโดดเด่นนะครับในงานที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำเขาจะรู้เรื่องในสิ่งที่เขารู้เขาจะรู้มากกว่าอื่นเขาจะไม่มีตกยุคการแต่งเนื้อแต่งตัวการดำรงชีวิตอ่ะเขาจะไม่เหมือนใครนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เขาจะต้องโดดเด่นมาก่อนเลยกูต้องเด่นก่อนเลยล่ะอ่า ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นเลข สามเก้า หรือเก้าสาม นะครับ ไอ้นี่ก็คล้ายๆเจ็ดเก้าแต่จะเบากว่าหน่อยเลขสามเป็นดาวอังคารนะครับดาวอังคารเลขสามเป็นดาวอังคารดาวอังคารให้อะไรนะครับดาวอังคารก็คือฮึดสู้มุทะลุอ่าจริงจังจริงใจใส่อารมณ์คือคิดแล้วทำเลยสามเก้าเก้าสามเนี่ย บางทีก็เป็นเลขของโชคลาภเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่าเก้าสามเก้าควรปิดท้ายเก้าสามเก้าเนี่ยเนี่ยแหละมีโชคเรื่อง อ่า ลาภลอยซึ่งไม่ใช่แปลว่าหวยอย่างเดียวนะสามเก้าต้องคิดเร็วทำเร็วคิดเร็ว ทำเร็วไม่รอใครนะครับ จี๊ด จี๊ดจ๊าดจี๊ดใจมากนะครับอย่าได้คาดหวัง ว่าสิ่งที่กูพูด แล้วกูจะทำเสมอไปบางทีก็ไม่ทำนะครับเชื่อ แต่ไม่ทำตามก็มีเก้าเก้าเก้าสามสามเก้าเป็นอะไรที่ ไม่เหมือนใครคล้ายๆกับเจ็ดเก้านะครับแต่มันจะเบาหน่อยยังมีลูกล่อลูกชนหน่อยนะครับสามเก้าเก้าสามถือว่าสติปัญญาดีสมองดีนะครับเฉียบขาดและว่องไวในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับในสิ่งที่ตัวเองอะไรอ่ะ เข้าไปลงลึกอยู่อะ ลงลึกและถอนตัวยากต่อมาเป็นเลขคู่ สามสาม ข้อดีมันคือสารพัด สารพัดช่างนะครับ เลขช่างเลขช่างสารพัดช่าง ช่างประปาช่างไฟช่างแอร์ช่างยนต์ช่าง อะไรอะ ช่างมันเถอะช่าง <laughs> นักกีฬานักแข่งนักรบ ตำรวจทหารอะไรใช่เหมือนเลขสามสามเพราะนั้นเลขสามเลขของการต่อสู้ฝ่าฟันเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่ากับเลขเจ็ดแต่สามสามมาขึ้นเนี่ยผู้หญิงใช้อะมันก็เหนื่อยเลยครับอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขชอบทำนู่นทำนี่นะครับ ลุยขาลุยลุยทุกรูปแบบมีเป้าหมายชัดแล้วไม่ยอมไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับไอ้ทีการไม่ยอมมาแหละมันทำให้มึงเหนื่อย <laughs> มึงไม่รู้ตัวเองเออนั่นแหละคือ เลขสามสามนะครับเลขสามสาม คู่ต่อมาคือเลขสามเจ็ด สามเจ็ดหรือเจ็ดสามเนี่ยครับสามเจ็ดหรือเจ็ดสามเนี่ยสามเจ็ดหรือเจ็ดสาม เลขเจ็ดเป็นเลขโจเลขธาตุเลขสามเป็นเลขอ่า พร้อมลุยทุกรูปแบบพร้อมชนทุกเรื่องนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามมันมันก็เลยกลายเป็นว่าใช่คุณอดทนคุณรับผิดชอบต่อหน้าที่นี่คือข้อดีนะเลขเจ็ดเนี่ยคนเลขเจ็ดคนที่มีเลขเจ็ดไม่ว่าจะเจ็ดติดอะไรก็แล้วแต่ คนเลขเจ็ดเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากจริงจังมันทุกเรื่องใส่อารมณ์ทุกเรื่องใส่อารมณ์ร่วมมันทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับนั่นคือความหมายของเลขเจ็ดนะที่มีอยู่ในเบอร์เลขสามเมื่อสามมาติดเลขเจ็ดอ่ะมันที่พร้อมชนพร้อมลุยไอ้นี่ก็พร้อมสู้งานหนักอยู่แล้วสู้ทุกอย่างที่ไม่สนใจแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า รวมรวมฮิตรวมความกดดันนะครับความกดดันทุกรูปแบบอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ในเลขสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ ก็กลายเป็นคนต้องรับผิดชอบ ครอบครัวหรือรับผิดชอบนู่นรับผิดชอบนี่แหละเพราะไอ้อิทธิพลของเลขเจ็ดเนี่ยมันทำให้คนมีความรับผิดชอบนะครับซื่อตรงเหนื่อยแต่ไม่คุ้มมันก็ยอมมันไม่สนใจเลขเจ็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับข้อดีของเลขนี้คือความคิดโดดเด่นไม่เหมือนใครมีฝีมือมีอะไรในตัวเองเป็นอย่าง มาโดยธรรมชาติขาลุยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับมีความโดดเด่นมีความล้ำยุคล้ำสมัยไม่ตกยุคกับเขาตลอดนี่คือข้อดีข้อเสียคือมันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยแล้วมันเพี้ยนมันเพี้ยนตรงเจ็ดเก้าเขาจะมองเหมือนคนเพี้ยนก็เหมือนคุณก็มองผมแล้วกันผมเพี้ยนหรือเปล่าล่ะเออนั่นแหละ <laughs> ขายกัน เลขเจ็ดขึ้นหน้ามันจะกลายเป็นคนคิดเครียดเครียดตอนที่ผมดูให้เขาอะดูทั้งไพ่ยิปซีทั้งเบอร์มันก็หัวเราะตลอดนะ <laughs> ซึ่งมันหัวเราะก็คือผมไปพูดโดนไอ้ที่ นิสัยเขาเป็นน่ะไอ้นิสัยแย่ๆที่เขาเป็นนั่นแหละแต่ผมไม่ได้ไปพูดตรงๆเหมือนด่าเพราะผมไม่ด่าด่าอะไร ใครแล้วเท่าไหร่หรอกด่าคนการพูดเสียงดังอ่ะมันดูไม่สุมันดูเสียงดังแล้วมันจะกลายเป็นไม่สุภาพดูไม่สุภาพมันจะกลายเป็นแปลว่าคำด่าซึ่งจริงๆคุณเรียกว่าเป็นคำชมก็ได้มันขึ้นอยู่กับคุณอ่ะคุณเรียกว่าด่าก็ด่าคุณเรียกว่าชมก็ชมอ่ะมีอยู่แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสามสามเจ็ดเนี่ย มันถูกกับอาชีพอะไรอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพสวยๆงามๆเลยนะมันเป็นเลขช่างอ่ะเห็นป่ะ แต่เนี่ยอินเทอร์เน็ตออนไลน์เนี่ยถูกเก้าสามเก้าก็ใช่มันเป็นเลขเกี่ยวกับ ความทันสมัยทุกรูปแบบครับหนึ่งเก้าก็ใช่นะครับเลขเก้าเนี่ย เลขเก้าติดเลขสามติดเลขสี่ติดเลขห้า ติดเลขเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ ธุรกิจออนไลน์คอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์นะครับ ธุรกิจต่างชาติต่างแดนนะครับของนำเข้าส่งออกของเกี่ยวกับออนไลน์ทุกชนิดเนี่ยเลขเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามเก้าเนี่ยใช่หมดนี่คือข้อดีแต่มันก็ไม่ทำครับ <laughs> มันก็จะทำแต่ฝีมือของมัน <laughs> หนูไม่ทำหนูจะทำแต่ฝีมือตัวเองหนูไม่ออนไลน์หนูจะเห็นทุกนาจะจะ <sighs> กวน <laughs> แต่เปิดไพ่มา ผมทักทีเดียวร้องไห้นะทำกรรมหนักมาใช่ไหม พอพูดถึงถึงกรรมหนักทุกคนก็จะคิด ภาษาธรรมะเรียกว่าฆ่าคนตาย บอกมันไม่ใช่หนักแบบนั้นหนักแบบนี้หนักคือเหมือนตายทั้งเป็นไม่ต่างกันหรอกนั่นคือคุณทะเลาะกับพ่อแม่ใช่ไหมคุณด่าพ่อแม่คุณเถียงพ่อแม่คุณทำให้พ่อแม่ร้องไห้ใช่ไหม นั่นแหละ ตรงเรียบร้อย หลั่งน้ำตาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่เลขพวกเนี้ยเลขเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสามเลขเก้าเนี่ยมีคนมีทิฏฐิพื้นฐานในตัวนะครับต่างระดับอันเท่ากันร้องไห้ยากยิ่งสามสามเนี่ยไม่มีทางที่จะร้องไห้ใครเห็นง่ายๆหรอก แต่ผมเล่นซะ น้ำหลาก อ่ะมาพูดถึงเรื่องเบอร์นะครับ ก็เบอร์เนี้ยถือว่าใช้ได้ถ้าคุณทำงานอินเทอร์เน็ตออนไลน์โดยตรงนะครับ หรือเนี่ยอย่างเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยธุรกิจโครงสร้างใหญ่ เช่นสถาปนิกออกแบบงานโรงงานงานที่ต้องควบคุมเครื่องจงเครื่องจักรเนี่ยเจ็ดเก้าทำได้สามเก้าก็ทำได้ทำได้เกี่ยวกับสารพัดอย่างอ่ะที่เป็นช่างเป็นอาชีพ สายอาชีพไม่ได้สายสามัญอะไรแบบเนี้ยหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็ความเด่นก็ทำได้นะครับอินเทอร์เน็ตออนไลน์อะไรก็คุณก็ทำได้หมด เบอร์ที่ดีอ่ะมันต้องมีหนึ่ง งานหรืออาชีพสองการเงินสามเสน่ห์ สี่ อ่าคนอุปถัมภ์ หรือผู้ช่วยนะครับมันต้องมีสี่อย่างนี้นะครับมาดูเขามีไหมเลขเสน่ห์ไม่มีอ่ะ เลขการเงิน ก็ไม่เด่นนะครับ เก้าหนึ่งเก้าอาจจะเหมือนเด่นแต่ไม่เด่นเก้าสามสามเก้าก็หาเงินได้เยอะนะครับแต่ว่าเลขคู่นี้มันไปหุบอยู่ข้างในมีเลขเจ็ดมันปิดท้ายปิดท้ายเพราะนั้นก็ถือว่าการเงินไม่เด่นเสน่ห์ไม่มีไม่ต้องห่วงอยู่แล้วล่ะงานงานที่ทำก็ไม่ตรงกับที่ทำนะครับแล้วก็มีผู้อุปถัมภ์ไหมไม่มีอ่ะมีแต่คนจะเอาภาระมาให้ครับ ถ้ายังใช้อยู่ก็ต้องปรับทัศนคติตัวเองนะครับให้มันเบอร์มันเป็นอย่างเงี้ยเออคุณต้องปรับทัศนคติพูดง่ายๆอ่ะ เปลี่ยนสันดานตัวเองอ่ะกับเปลี่ยนเบอร์ไหนง่ายกว่ากันคุณก็ทำมันนั้นเออ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมจะพยายามเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับเข้ามาคุยพูดคุยนะครับตามวิธีการของผมนะครับใครจะเจอวิธีการแบบไหนหมอดูไหนไหนว่าว่ามายังไงซึ่งจะอาจตรงกับไม่ตรงกับผมก็ มันเป็นเรื่องของความคิดครับเรื่องของการเรียนรู้คนมีอะไรไม่เท่ากันสมองไม่เท่ากันความคิดไม่เท่ากันนะครับก็ใครอยากให้ ถอดความหมายของเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ก็ ส่งข้อความมาได้นะครับ ส่วนตัวก็ได้ครับ พิมพ์ให้เดี๋ยวผมจะจัดการแปลและตีความให้ว่ามันตรงไม่ตรง ควรใช้ต่อหรือคุณเปลี่ยนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้ครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับมีอะไรไม่ดีก็ แสดงความคิดเห็นบอกกันได้อยากร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ที่ ช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างของคลิป นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันหยุดฤดูกาลนี้นะครับเล่นกันให้ฉ่ำให้ปอดบวมกันไปเลยครับร้อนนักร้อนหนาเนี่ยครับ ระวังเรื่องการเดินทางเรื่องอุบัติเหตุเรื่องมึนเมาให้มากนะครับ เพื่อความปลอดภัย ใส่หมวกกันน็อกและกินอยู่ที่บ้าน บนมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องขับไปไหนใส่หมวกกันน็อกกินเหล้าอยู่กับบ้านปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ครับเชื่อผม สำหรับวันนี้ วันนี้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอร้องครับติดตามผมด้วยครับ ผมไม่มีบ้านนอกให้กลับครับ ก็ ถามจริงเหรอไปเที่ยวหรือไปเหนื่อยกัน คิดกันหน่อยนะ ไม่ได้ฝากให้คิดนะ แต่ผมอยากรู้ <laughs> บอกผมหน่อย ไปเที่ยวหรือไปเหนื่อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ